สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้เราจะนำพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับเรื่องราวของงานไทย festival ที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ก่อนอื่นพูดคุยถึงข่าวสารนี้กันก่อนครับเรียกได้ว่าเป็นความฮือฮาเป็นอย่างยิ่งสำหรับราชาเคป๊อปครับที่จะมาโชว์ที่ประเทศไทยเห็นไปแล้วนะครับความสำเร็จของ GOT7 วงเกาหลีที่มาโชว์ที่ประเทศไทยนะและได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีรอบนี้ราชาเคป๊อปครับนี่คือไอคอนแห่งเคป๊อปของจริงครับ G-Dragon แห่ง Big Bang ฮะระดับตำนานก็มีการประกาศทัวร์ครับหลายประเทศด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดญี่ปุ่นไทเปมาเก๊าฮ่องกงแล้วได้เพิ่มชื่อของออสเตรเลียกับประเทศไทยฮะเห็นได้ชัดว่าประเทศไทยคือหมุดหมายสำคัญนะครับของศิลปินเคป๊อปเป็นอย่างมากซึ่งเขาเปิดฉากที่โตเกียวโดมสำหรับการทัวร์ครั้งนี้โชว์ภาพลักษณ์ใหม่ยังหล่อเท่เหมือนเดิมนะครับ G-Dragon up ร่างทองเมื่อไหร่สาวๆก็แห่กรี๊ดกันกระจายซึ่งเขาจะโชว์ในวันที่2สิงหาที่ราชมังนะฮะคอยดูว่าที่ไทยจะเด็ดสักแค่ไหนฮะคือไม่ยอมแพ้ที่อื่นอยู่แล้วที่นี่ก็ต้องลุ้นเอานะเพราะว่าทุกวันนี้จัดคอนในประเทศไทยมันไม่ใช่แค่คนไทยที่เข้าดูฮะเรายังต้องแย่งตั๋วกับจีนกับชาติอื่นในอาเซียนที่แห่แหนเข้ามานะครับเคยเห็นมาแล้วจีนเวียดนามเอ่ยในพวกนี้เยอะนะใครพลาดครั้งนี้ไปก็น่าจะเสียดายมากทีเดียวเพราะเขาคือราชาเคป๊อปนะฮะก็อย่างที่ครั้งที่แล้วอ่ะคอนเสิร์ต GOT7 เขาก็บอกว่าผู้จัดนะเขาบอกว่าถ้าประเทศไทยมี stadium ที่รองรับเกิน 50,000 แล้วก็เป็นโดมปิดเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากเป็นภาพลักษณ์เอ่ยรวมถึงจะได้เห็นโชว์ดีๆมากมายจากต่างประเทศนะครับที่จะแห่แหนกันมาจัดทำการแสดงหลายๆคนหลายท่านมาก็ประสบความสำเร็จเชื่อว่าราชาเคป๊อปคนนี้จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับกับศิลปินที่โดดเด่นตลอดกาลทั้งในนามของวงและก็ในนามส่วนตัวของเขาด้วยถือว่าก็ปลุกกระแสเคป๊อปให้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหลังจากการกลับมาของราชาคนนี้แต่สำหรับไทยเองครับก็กำลังพยายามนะครับทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดเพื่อก้าวเข้าไปสู่จุดรุ่งเรืองเหมือนกับที่เกาหลีเป็นล่าสุดนั้นหลายวงใน T-Pop ก็ได้โชว์ในงานของไทย festival ในโตเกียวนะครับเป็นงานที่ขยายโอกาสด้านการตลาดส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในมิติวัฒนธรรมและก็กระตุ้นให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเดินทางมาไทยเพิ่มขึ้นซึ่งเขาคาดการณ์ว่าการไปทำ festival ครั้งนี้เนี่ยจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นมาท่องเที่ยวไทยได้ไม่น้อยกว่า1ล้านคนในปี 68 นี้นะครับก็มีทั้งตรีมงานวัดนะครับเป่าแคนโชว์ก็มีนอกไปจากนั้นก็ยังมีโชว์ไทยต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ไม่ว่าจะเป็นโขนรถตุ๊กๆมวยไทยนะฮะงานวัด ตรีมต่างๆได้นำมาโชว์ในครั้งนี้ซึ่งคนญี่ปุ่นนะครับเขาสนใจกับสิ่งนี้มากมันก็คงคล้ายๆ feel นะถ้าสมมติว่าใครดูเคป๊อปเองหรือว่าดูซีรีส์จีนอะไรเงี้ยถ้าจัดงานแบบว่ารวมพลเทพเซียนเนี่ยผมว่าคนไทยก็สนใจเยอะนะอันเนี้ยคนญี่ปุ่นที่สนใจในวัฒนธรรมไทยก็เยอะเหมือนกันแล้วปีนี้หลั่งไหลกันเข้าไปเยอะมากนะครับ T-Pop ไทยเข้าไปเยอะไม่ว่าจะเป็น BNK นะวงแบมวง LYKN นะฮะกลุ่มบอยแบนด์ที่มีสมาชิก 5 คนในกลุ่มนี้ ก็เป็นวงที่เกิดขึ้นจากการชนะการแข่งขันรายการ Survival คือเยอะฮะทุกวันนี้บางทีเราก็ตามกันไม่ทันเหมือนกัน แต่เด็กๆเขารู้คุณคิดเอาว่าสมัยเราเป็นวัยรุ่น K-OTIC เด็ก 13 14 เกิดไม่ทันละเกิดทันก็ไม่ทันฟังอ่ะผมดูพวกแบบว่าเขาทำคอนเทนต์นะไปให้ฟังเพลงเก่าๆเพลงพวกดังๆกับมิกาเซ่เด็กไม่รู้ก็มีมันแล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยนะครับแต่ศิลปินเหล่านี้พวกเขารู้จักดีแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญนะฮะมีพิกซี่นะฮะที่ไปโชว์ยังเวทีของญี่ปุ่นด้วยนะซึ่งเราเพิ่งทำข่าวของพิกซี่ไปว่าได้รับความสนใจจากทางฝั่งเกาหลีนะครับมีการนำคลิปไปตั้งว่าเป็นจิ้งจอกสาวนะสำหรับมาเบลแต่รอบนี้พิกซี่ไปที่ญี่ปุ่นเรียกได้ว่าได้รับปฏิสัมพันธ์ค่อนข้างดีจากแฟนๆญี่ปุ่นฮะแฟนๆเนืองแน่นเต็มหน้าเวทีเพื่อดูศิลปินไทยฮะคือญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นจริงๆนะมีคนไทยด้วยแหละนะครับคนไทยที่อยู่ที่นั่นแต่ว่าส่วนใหญ่ญี่ปุ่นก็เข้ามาเพราะว่าได้ไปดูรายการพวกสัมภาษณ์คนญี่ปุ่นอยู่ว่าเขาชอบอะไรในไทยเขาก็บอกโอ้ท่านชอบอาหารวัฒนธรรมแล้วก็ชอบดูซีรีส์ไทยด้วยนะครับซึ่งมีดาราศิลปินนอกจากพิกซี่แล้วยังมีจาก GMM นะฮะเตนิวเอิร์ฟณนนท์อย่างเงี้ยนะนี่ฮะดูความน่ารักของพิกซี่ฮะ
こんにちはพิกซี่ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
皆さん、こんにちは。めっちゃ緊張してます。
เดี๋ยวเราแนะนำตัวกัน
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมมาค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงโกะค่ะ เจอทุกคนที่นี่ค่ะ
まず、タイフェスティバルに感謝してます。皆さんにそのおかげで会えました。
ค่ะก็เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา ชื่อเพลง Toxic นะคะ ก็อยากฝากแฟนๆชาวญี่ปุ่นไปฟังกันเยอะๆนะคะ
さっきの曲なんですけど、最新のリリース曲なんですけど、Toxic という曲です。
วันนี้พวกเราพิกซี่เอาเพลงของพวกเรามาค่อนข้างเยอะเลย เพื่อเอามาฝากชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็วันนี้อยู่กันยาวๆเนาะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
まだまだ歌う曲たくさんあるので、ぜひよろしくお願いします。
พวกเธอก็ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะแต่ถ้าพูดยาวนี้ต้องมีล่ามแปลนะคนญี่ปุ่นก็ตอบรับได้ดีเห็นปฏิกิริยาก็ชื่นชอบหลายคนมองว่าสวยนะดาราศิลปินไทยน่ารักดูครับให้ถ่ายรูปเขาก็ถ่ายด้วยอันนี้ร่วมกับวงแบมนะมีสมาชิก3คนด้านโน้นนะสาวๆพิกซี่ก็อยู่ข้างๆกันนี่ฮะเยอะล้นหลามจริงๆซึ่งถือว่างานครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปเต็มงานเลยนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปก็ชื่นชมว่า Amazing Thailand สื่อญี่ปุ่นบอกว่ายังไงสื่อญี่ปุ่นบอกว่าผู้คนพลุกพล่านมากเทศกาลไทยชั้นนำในญี่ปุ่นนอกจากอาหารไทยอร่อยๆแล้วยังมีเบียร์ไทยนะฮะ3ยี่ห้อหลักที่ผู้คนพูดถึงว่าเบียร์ไทยนั้นอร่อยและนอกไปจากนั้นยังได้ลองทานกาแฟชนิดหนึ่งช้างเอสเปรสโซ่ลาเกอร์นะฮะมีราคาแพงกว่าเบียร์ช้างเล็กน้อยมันคือการเติมกาแฟลงไปในเบียร์ตอนแรกฉันรู้สึกลังเลนิดหน่อยแต่ฉันก็ไม่แปลกใจเมื่อพบว่าตัวเองได้ติดใจกลิ่นและรสขมของกาแฟเลยรีบมาลองนอกเหนือไปจากเบียร์3ยี่ห้อหลักแล้วตารางงานนะครับผู้คนเข้าไปอย่างล้นหลามกับซูเปอร์สตาร์ไทยที่ขึ้นแสดงบนเวทีเมื่อเห็นศิลปินดังแสดงก็มีบางคนไม่สามารถมองเห็นเวทีได้เลยจากด้านหลังศิลปินพิกซี่และดาราจาก GMM นะครับพร้อมกับดนตรีไทยและรำไทยวงดุริยางค์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนอกจากนั้นศิลปินพวกเขายังเชิญชวนว่าคุณควรมาประเทศไทยการปรากฏตัวพวกเขาน่าดึงดูดและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเทศกาลไทยได้รับความนิยมอย่างล้นหลามการจัดขึ้น2วันดึงดูดผู้คนได้ประมาณ 300,000 ถึง 350,000 คนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมายังมีแฟนๆจำนวนมากรู้จักบันเทิงไทยมากเพิ่มขึ้นอีกด้วยดังนั้นในฐานะคนหนึ่งที่ได้เข้าร่วมงานเทศกาลโตเกียวหลายครั้งคุณต้องรีบไปนะตั้งแต่แบบเช้าๆเลยเพราะว่าถ้าไปช้าเนี่ยอาหารไทยเช่นแกงไทยข้าวกะเพราผัดไทยอย่างเงี้ยมันจะไม่ทันนะต้องรีบหาที่นั่งก่อนหากคุณไปในช่วงของศิลปินชื่อดังคุณจะได้เพลิดเพลินกับประสบการณ์อันแสนสุขกับอาหารไทยอร่อยเบียร์ไทยพร้อมกับลิ้มรสดนตรี T-Pop ที่กำลังเป็นยอดนิยมและเป็นกระแสหลักในประเทศไทยณขณะนี้จริงยุคก่อนมันจะมีร็อกใช่ไหมร็อกแล้วก็แรปเราจำกันได้รายการแรปผมก็เคยทำนะไปที่โด่งดังมากแต่ทุกวันนี้เขายกว่า T-Pop เนี่ยโด่งดังและโดดเด่นที่สุดในประเทศไทยเขาก็หวังว่าครั้งหน้าเนี่ยทางเราจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะมีคนญี่ปุ่นยังติดตามอยู่มากมายผมว่าเป็นกิจกรรมดีๆเราอาจจะไม่ได้ไปเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ยักษ์เหมือนกับที่ K-pop มาไทยหรือยังไงค่อยๆตีไปทีละโจทย์นะครับไปแบบนี้ถือว่าเป็นการสร้าง engage ที่ดีมากๆสร้าง moment ที่ดีให้กับพวกเขาได้อยากมาสัมผัสในวัฒนธรรมของเราแล้วก็แนวเพลงของเราเชื่อว่าไม่กี่ปีหลังจากนี้นะครับ T-Pop ไทยจะได้รับความนิยมมากขึ้นจากโซเชียลที่มันเชื่อมต่อกันแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านด้วยนั่นคือคลิปที่อยากนำเสนอในวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ